สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม Big Boss แล้วก็อยู่ในแมปที่มีชื่อว่า อันนี้ Adventure Anime หรือ Anime Adventure Anime Adventure โอเคครับทุกคน ก็วันนี้ผมมาลง story นะครับ ผมก็แอบมาลงมาแล้วจนถึงด่านไททันแล้วแหละ แล้วผมก็ได้คู่หูมาคนหนึ่ง คนนี้ดูชื่อเขาไว้ครับทุกคนดี คนนี้จำชื่อหน้าตาเขาไว้ครับ โอเค แล้วก็ผมก็ไปได้เจนอสมาด้วย แล้วก็ไอตัวจากมาฮีโร่แล้วผมจำชื่อไม่ได้ แล้วกดแล้วนี่ เออวางเป็นจีนอสไหม นี่ไปเลยคิดดูอะ นี่ครับดู เอกลักษณ์แห่งความเป็นไทย ไปแล้ว มันไปแล้ว เลือดเหลือหนึ่งลูกดู ดู ว่าปิง วางเจดู นี่ขอถามทุกคนว่า G O ระดับ อะไร โอเค รอเขาตอบครับรอเขาตอบ เจว่าเขาหลุด ถามเขาเขาไม่ตอบเหรอ เฮ้ย เฮ้ยบูมา บูมาคนดูบูมา นั่นบูมากลางอาณาเขตเลย บูมากลางอาณาเขตด้วยคนดูสิดูสิคนโอเคครับ ต่อไปนี้ ผมจะเริ่มต่อสู้อย่างจริงจะบัง มอน อี ปิก อีปิกเขียนไงวะ ช็อต อืมว่ามา damage แรงจัง regen เอง โอเค นี่ก็คิดรัวของผมนะครับ เป็นตัวที่รู้สึกว่าดีเป็นอันดับสองของในทีมอะ แต่ว่ามันถูกตัวที่เป็นตัวที่ถูกเอานำมาใช้เยอะสุด โอ้ damage ร้อยหนึ่งแล้วเนี่ยไม่รู้ เมื่อกี้ยัง damage เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าอยู่เลย สเปกเตอร์อะไรนี่ว่าโอ้ โอ้โห โบอกฟุตเดี๋ยวเพื่อน ปุ๊ช ปุ๊ช นี่ก็เปิดโปรเดี๋ยวบอกฟุตแต่ตอนนี้ อืมต้องวางหนวดดำ น่าจะเก็บมันตรงนี้ ปั๊บ ปั๊บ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 โอเคครับทุกคน แล้วก็อัพเจนอส ซี ซี เอ็น แวนตัว ไปยังเพลง แต่ท่านเนี่ย ให้สิบห้าเมตรถึงว่าทำไมมันเตี้ยกว่าคนธรรมดา เฮ้ย ถ้าท่านสูงกว่าถึงสองเมตรเลยนะ สิบห้าเมตรประมาณเอิมตึกนี้ตึกนี้สิบห้าเมตรน่าประมาณตึกนี้ มันก็เท่ากำแพงไปเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บวิชานินจาวิชานินจา โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเอิมอัพเจนอต่อเฮ้ยไม่เอา เอาไปคิรัวคิรัวโอเคอัพตามแล้ว อัพนอตต่อ พอตอนนี้บูมอะ ฮะ พีคนั่นเธอเหรอพีคไม่ทำไมเธอตาสีฟ้าอย่างนั้น เธอดูดน้ำไปกี่ตัว โอเคต่อเลยรอรอรอไว้รอ นั่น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  ที่การปีนขึ้นกำแพงอยู่ทุกที อย่างแรกกัดมือไปแล้วมันไททันแล้วกระโดด ง่ายๆกระโดดขึ้นหอคอย ข้ามไปเลย เหมือนตอนแรกผมนึกว่าเจนน้อยจะมีไงเหมือนออสไตล์แบบมันยิงเร็วๆแบบทีละ วิทีละวิเอ้ยบูมาบูมา แมวบูมา มันเพิ่มเหมือนเท่าไหร่อยากรู้อะไรเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โอเค เออตอนแรกกะจะอัดออสตา เกมนี้มาเท่านั้นแหละติดนะครับพี่น้อง ความติดเกมเข้าครอบงำผม อัพหนวดดำดีกว่า ได้ black hole black hole black hole เกมนู้นยิ่งอัพยิ่งทำให้ตีช้าเกมนี้ ยิ่งอัพยิ่งทำให้ตีเร็ว ไม่นะกำแพงส่วนหัวในโดนทำลายไปหมดแล้วทุกคนดูสิโอ้ไม่นะแย่มากเลย แย่จริงๆแย่มากๆ มันกระโดดยองๆนะ มันเลือดเท่า อ๋อ โอ้โหโอไมวามูชินไดยุนานิโตะ อืม มันที่รวมไปเพิ่มดีกว่า แล้วก็ขาย เจทิ้ง อืม รอไปครับรอไปรอเดียว อืมรอ อืม เอาจริงนะตอนนี้ผมอัดอยู่ตอนเนี้ย อี พี สองยังคือยังไงนะยังไม่ได้เออ ยังทำไม่เสร็จเลยคือยังตัดไม่เสร็จเลยแต่ตัด อี พี สามเสร็จแล้วส่วนนี้ อี พี สี่แล้วเนี่ย ดีเยี่ยมเลยทุกคน อืม อืมรอไปทุกคน การรอที่ยาวนานจริงๆ ผมเพิ่งรวบแมปรอแล้วนะ โอเคงั้นก็เออไม่ต้องผมไม่ต้องสกิปหรอก ขออนุญาตหักกระดูก เอ เอส เอ็ม อาร์ โอเคเอาแต่ละทีนี้เราก็สามารถทำ damage ได้ตัวละสองร้อยเอ้ยตัวละร้อย พีคเธออีกแล้วเหรอสิพีพีคเออพีคถูกแล้วพีคนั่นเธอเหรอ ทำอะไรกันนะเพื่อนเออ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  มาแล้ว ฮะ ตัวเท่าไหร่ โอ้สูงเกินหน้าเกินตาไปไม่ได้นะเพื่อน สูงเกินไปนะเพื่อนแกไม่มีสิทธินะเพื่อนแกสูงเกินไป แกสูงมันสูงเกินหน้าเกินตาผม เพราะงั้นลากหัวผมผม บอกเลยไม่ทันได้เดินอะ ไม่ให้ได้เดินบวกเลย First บุญ นี่นี่ นิยาม เออ อืม โอเคทุกคนอย่าลืมจำไว้นะว่านี่เป็น อี พี สี่ อืม อืม เพื่อนผมเมื่อไหร่จะมา เป็นสองแล้วเป็นตึง อืม โอ้ ตอนนี้ยังขาดได้สิบสองพันอยู่เลย โอ้ยมันคิดดูว่าปะ คิดว่าเวลสิบ ไงหนวดดำตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้เพราะงั้นหนวดดำอะไรไม่ต้อง แล้วเพื่อนแล้วล่ะ Where are my friend? โอเคจบคลิปก่อนแล้วกันเนาะ แต่เพื่อนไม่อยู่อย่างนี้แล้วอ่ะ ก็ขอจากลาทุกคนไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ